ไม่น่าเชื่อว่านี่คือสกูตเตอร์ 150 ซีซีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Malaguti Madison 150 ที่ปีที่แล้ว 2022 เมืองไทยเปิดตัวใช้คำว่ากระแสดีถล่มทลายมาก วันนี้ 2023 Malaguti Madison 150 ออกสีใหม่ในปี 2023 พร้อมกับการอัปเกรดเกี่ยวกับเครื่องยนต์เพื่อให้ทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น มาดูตัวรถหน่อยดีกว่า บอกตามตรงนะตอนแรกผมเห็น ผมมีความรู้สึกว่า โอ้โห ทรงมันแบบไม่น่าเชื่อว่านี่คือสกูตเตอร์ 150 ซีซีนะครับ มันมีความดีไซน์ที่มันดูเจ็บจี๊ดมาก กลิ่นอายความเป็นรถอิตาลีนะครับ ทั้งคนออกแบบทั้งหลาย ๆ อย่างเนี่ยใช้คำว่า Italian design แบบอย่างชัดเจนนะครับ แต่โอเครถเนี่ยเป็นรถที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่คอนเซปต์ของรถเนี่ย TheSpiritOfBologna เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งของอิตาลีที่ใช้คำว่า บอกตามตรงผมไปอิตาลีครั้งแรกผมก็ได้ไปเมืองนี้แหละ เพราะว่าโบโลญาเนี่ยเป็นเมืองที่เหมือนรวบรวมทั้งซุปเปอร์คาร์และมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ รุ่น มันเหมือนเป็นเมืองที่ เป็นแหล่งกำเนิดของยานยนต์ซิ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่ง Malaguti เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ถือกำเนิดจากเมืองนั้น และใช้คำว่ามีอายุยาวนานเกือบเกือบจะ 100 ปีเลยว่าได้แบบมีประวัติที่ยาวนานมากนะครับ แต่โอเค บ้านเราถ้าเรามาดูในตลาดบ้านเราจริงๆเราอาจจะรู้สึกเออเพิ่งจะเห็นผ่านๆตาในปี 2022 นะครับ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ไปโซนยุโรป เราจะเห็น Malaguti เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่เหมือนเขาใช้วิ่งทั่วไปอยู่ในโซนยุโรปค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาจะเน้นทำตลาดอยู่ที่ยุโรปนะครับ แต่ในปี 2022 เนี่ยก็คือเริ่มมาทำตลาดที่ไทยและกระแสดีมาก เรามาดูที่ตัวรถกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากนะ ผมว่าจุดแรกที่เราเห็นนั่นคือดีไซน์ 2023 เนี่ยดีไซน์เหมือนเดิม สเปคเครื่องยนต์กำลังอะไรคล้ายๆเดิม มีการอัปเกรดเล็กน้อย แต่ใช้ว่าตัวที่เปลี่ยนแปลงใน 2023 คือเรื่องของสีที่แบบว่าโอ้โห อยากบอกเลยนะว่าสีเนี่ยที่เป็นสีออกสีเงิน silver เนี่ยเวลาเราเห็นอยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นเราจะมีความรู้สึกที่มันเรียบหรูนะครับ แต่พอมันอยู่ในดีไซน์ของ Malaguti Madison 150 เนี่ย ได้ทั้งความเรียบหรูและความสปอร์ตได้แบบผมชอบแบบจะงอยตรงนี้มากเลยที่แบบมีความดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นรถที่ เราจอดข้างทางเนี่ย ใครที่มาแตะนิดนึง ร้องทันทีนะครับกุญแจจะเป็นระบบรีโมทนะครับเนี่ยกดให้มันเงียบได้เพราะมันจะไม่ร้องเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยแล้วกันเป็นกุญแจรีโมทนะครับเนี่ยกด unlock แล้วเรามาถึงเราก็บิดที่สวิตช์กุญแจนะครับ ขึ้นขาตั้ง แล้วก็กำเบรกสตาร์ทได้เลย ผมมาข้อไม่ชมหน่อยแล้วกัน อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าโดนใจ คนเอเชียอย่างเราๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรตัวรถเนี่ยมีพิกัด 150 ซีซีมีขนาดที่ดูจากรูปดูจากอะไรหลายอย่างรู้สึกว่ามันมีความหนา มันมีความบึกนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยใช้คำว่าไม่สูงเลย เนี่ยผมส่วนสูง 168เซนติเมตรนะครับ ใช้ว่าส้นเท้าถึงพื้นนะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้สไลด์มาด้านหน้านะครับ แต่ก็เหมือนกันในสไตล์ของรถสกูตเตอร์นะครับเขาจะมีการตัว slope และสไลด์เบาะนะครับ เพื่ออะไร สมมุติเนี่ยผมส่วนสูง 168 ผมขึ้นมานั่ง ในตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องเกร็งเลยก็คือจะอยู่ประมาณนี้ ขาแล้วก็จะตั้งชัน แต่ถ้าเกิดคนที่มีส่วนสูงที่เยอะกว่านี้ เขาจะเหมือนนั่งสไลด์ขึ้นมาด้านหลังเพื่อให้ขามันตั้งฉากก็คือสไลด์ไปเรื่อยๆจะส่วนสูงไม่ว่าจะเป็นเอาว่าความสูงถ้าสูงสักประมาณ160ต้นเนี่ย ถ้าหย่งมาด้านหน้านิดนึงส้นเท้าจะถึงพื้นเลยอันนี้ผมอยู่ตรงกลางๆเนี่ยผมก็ส้นเท้าถึงพื้นนะส่วนสูง168นะแต่คนที่สูงแบบ170 180ก็ขยับมาด้านหลังเพราะว่าพื้นที่ในการสไลด์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ ตัวเบาะผมว่าไม่สูงเลยถือว่าไม่สูงนะครับคนที่ส่วนสูงไม่มากขับสบายเลยแหละ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมขึ้นขาตั้งคู่นะครับ ถ้าผมลงตำแหน่งเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นปลายเท้าจิกแต่สมมติอย่างที่บอกว่า คนที่ส่วนสูงไม่มาก ขยับเกินมาด้านหน้า ส้นเท้าก็ถึงพื้นได้โดยที่ผมยังนั่งอยู่บนเบาะนะครับไม่ได้แบบมายืนอย่างนี้นะ ถ้านั่งการขับขี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสไตล์รถสกูตเตอร์ปกติทั่วไปที่ เป็นอย่างนี้นะครับที่แบบขาตั้งชันแล้วก็กรณีที่แบบเราเมื่อยหรืออยากเดินทางไกลนี่เขามีตำแหน่งที่วางขานะครับแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับที่แบบว่า เนี่ยเราก็เดินทางลึกๆไปช่วงแฮนด์อยู่ในช่วงที่ผมว่า ปกติทั่วไปก็ถือว่า จับกำลังสบายมือนะครับในตัวของผมในส่วนสูงอย่างที่บอก168ผมมานั่งในตำแหน่งปกติเลยเอาขาเหยียดมาด้านหน้าจริงแต่แฮนด์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอารมณ์แบบแขนเหยียดนะก็คืออยู่ในท่านั่งการขับขี่ที่ปกตินะครับมาดูในส่วนคนซ้อนนะครับพักเท้าจะอยู่บริเวณนี้เอาจริงเป็นพิกัด150นะครับแต่ให้ feel ที่ผมว่าเบาะค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่เนื้อเบาะมีความรู้สึกค่อนข้างนุ่มนุ่มเลยแหละมันจะเป็นอารมณ์แบบนุ่มนุ่มเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะคนซ้อนจะแข็งขึ้นมานิดนึงคนขับจะนุ่มกว่าหน่อยเหล็กจับกันตกก็จับง่ายนะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้จับได้ซ้ายขวานะสมมติว่าเป็นชายกับชายมาด้วยกันก็จับท่านี้นะแต่ถ้าเป็นคู่แฟนกันรักกันแล้วก็กอดกันท่านี้ได้แต่ข้อสังเกตคือเบาะเขาจะเป็นเบาะสกูตเตอร์จริงแต่จะรู้สึกถึงความ slope ที่มัน ขึ้นมานิดนึง ได้ feeling ที่เหมือนอารมณ์เหมือนคร่อมพวกรถสปอร์ตนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดลงมานั่งตรงนี้จะรู้สึกว่ามันจะตกลงมานิดนึงทำให้ผมว่า จุดๆหนึ่งอ่ะคนซ้อนอ่ะในกรณีที่เบาะ มันเป็น เขาเรียกว่า slope ใกล้เคียงกันน่ะจะทำให้รู้สึกว่า มันเหมือนไปด้วยกันแต่เนี่ยก็คือยังมีความรู้สึกว่า นั่งโอบคนขับก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบาะมันสูงแบบเป็น2ชั้นแยกกันชัดเจนนะครับแต่ ข้อดีคือสมมุติถ้าเกิดคนที่ส่วนสูงใกล้เคียงกันน่ะมุมมองที่สูงกว่ามันจะทำให้คนไม่อึดอัดนะคนซ้อนไม่อึดอัดเพราะว่าถ้าเกิดเบาะมันเท่ากันน่ะคนซ้อนจะอึดอัดเพราะว่าจะเห็นแต่หมวกกันน็อกกันนั้นน่ะเราจะต้องเอนคอมาอย่างนี้ <laughs> ต้องมาเอนคออย่างนี้เพื่อให้ไม่อึดอัดแต่ด้วยความที่พอเบาะมันสูงขึ้นมานิดนึงก็ให้ความรู้สึกว่า เนี่ยเรานั่งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดส่วนสูงที่ คนขับกับคนซ้อนใกล้เคียงกันนะก็มองเหนือหมวกกันน็อกไปได้เลยจะเป็น feel คล้ายๆกับรถสปอร์ตนะครับมาดูที่เครื่องยนต์หน่อยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์สกูตเตอร์นะครับ1สูบ150 ซีซีนะครับตามรหัสเลย Madison 150 จริงๆเขาจะเป็น 149.3 ซีซีนะครับก็ปัดเป็น 150 แล้วกันระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ อยู่บริเวณนี้นะครับหม้อน้ำนี่ก็เปิดฝาเติมได้ง่ายเลยอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดฝาอะไรวุ่นวายแบบบางทีต้องบางรุ่นเขาจะมีฝาบังแล้วบังอีกเพื่อบังฝาหม้อน้ำอันนี้ก็ฝาหม้อน้ำแล้วเปิดสามารถเช็คแล้วเติมได้ง่าย น้ำมันเครื่องก็อยู่บริเวณนี้ก็คือสไตล์รถสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับเสียงท่อก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ท่อเดิมนะครับ อันนี้เดินเบาเดิน idle นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ จะเป็น 4 วาล์ว หัวฉีดจะเป็นหัวฉีดของ Bosch นะครับ เป็นยี่ห้อของหัวฉีดหรือว่า พวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเห็นอยู่ในรถยนต์ยุโรปหรือว่าในมอเตอร์ไซค์ superbike นะครับของ Bosch นะครับก็ตัวนี้ก็ให้ระบบหัวฉีดของ Bosch มาเลย อยากบอกว่า 150 แต่ character การเซ็ต เขาเรียกว่าเซ็ตชามหรือว่าเซตสายพาน CVT เนี่ยตัวรถจะเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน CVT หรือระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับแต่รู้สึกได้ถึงความตึงมือเวลาวิ่งบนถนนเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โหบิดมันตึงมือจริงๆแบบรู้เลยเนี่ยบอบิดเนี่ยมันแบบมีความสั่นสะท้านแบบรุนแรงขึ้นมาที่มือนะแบบพร้อมจะกระโดดพร้อมจะ shoot ออกไปเลยนะครับก็เป็นอีก character หนึ่งที่ผมขับแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ติดมือดีนะ เป็นอารมณ์แบบคนที่แบบชอบแบบสไตล์ต้นจัดๆตัวนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย มาดูกันที่ช่วงล่างนะครับล้อหน้าและหลังเป็นระบบดิสเบรกนะครับในเห็นเป็นดิสเบรกชัดเจนคาลิเปอร์เบรกหน้านี่ให้ถึง 3 ลูกสูบมาเลยนะครับ ถือว่าให้ค่อนข้างใหญ่ โดยปกติรถทั่วไปเนี่ยเรามักจะเจอในตลาดบางทีก็สูบเดียวบางทีก็ 2 ลูกสูบนะแต่เนี้ยให้ 3 ลูกสูบ ตัวเบรกเขาจะเป็นระบบแบบ combine brake นะครับ คือ เรากำเบรกหน้าฝั่งขวา มันจะมีการกระจายแรงเบรกอ่อนๆมาที่ล้อหลังด้วย หรือถ้าเกิดเรากำเบรกฝั่งซ้าย แรงมันจะไปลงที่เบรกหลัง แต่ก็จะมีการกระจายเบรกอ่อนๆมาที่ล้อหน้าด้วย อันนี้เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ขับสกูตเตอร์หรือคนที่ยังไม่ได้ คุ้นเคยหรือแข็งกับการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะกลัวการเบรกหน้าแต่จริงๆเบรกที่หยุดรถได้คือเบรกหน้านะครับคนจะกลัวว่าเอ้ยเบรกหน้าเดี๋ยวมันจะลื่นเดี๋ยวมันจะแฟดเดี๋ยวมันจะล้มเลยว่ามันเลยทำให้การ กำเบรกหลังเป็นส่วนใหญ่แล้วล้อลากอะไรก็ว่าไปแต่การเบรกหลังเนี่ยมันจะทำให้ระยะเบรกมันยืดไปกว่าปกตินะแต่พอ บางคนนี่ ชอบกำเบรกหลังนำซึ่งถ้าแนะนำได้ผมอยากให้กำเบรกหน้านำนะกำเบรกหลังนำเขามีการกระจายเบรกหน้ามาอ่อนๆมันก็จะทำให้จังหวะ feel ในการเบรกนะมันจะรู้สึกดีขึ้นแล้วเราไปเติมเบรกหน้ามันก็จะทำให้รู้สึกได้มั่นคงขึ้นนะครับในกรณีคนที่แบบไม่คุ้นเคยหรือกลัวการใช้เบรกหน้าแต่ combine brake ผมว่าดีเลยแหละเพราะว่าเขาจะมีการกระจายกำหน้าไปหลังนิดนึงกำหลังมาหน้านิดนึง แล้วเรามาดูกันต่อเรื่องของยางนะครับ ตัวยางก็ให้ตัว IRC ตัวนี้เลยตัวนี้ผมว่า feel ค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นรู้สึกว่าเกาะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งโช้คหน้าก็เป็นโช้คหน้าแบบ telescopic ธรรมดาทั่วไปนะครับ มาดูในส่วนของช่วงหลังเบรกหลังโช้คหลังนะครับ เบรกหลังก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือเป็นดิสเบรกเหมือนกัน แล้วดูคาลิเปอร์หลัง โอ้โห ใหญ่แบบ ผมมีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับลูกสูบที่ ถ้าดูที่เสื้อคาลิเปอร์เนี่ยมีความใกล้เคียงกับรถบิ๊กไบค์เลยนะ ถือว่าใหญ่ในระดับหนึ่งเลย อย่างที่บอกว่าครับตัวนี้เขาจะเป็น combine brake ก็จะมีการกระจายไปกระจายมานะครับ โช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คสปริงคู่ซ้ายขวานะครับ สามารถปรับ preload ได้ 5 ระดับนะครับ preload ก็คือระยะยุบตัวของสปริง ตอนนี้ปรับมาแบบไม่มีบรรทุกของเลยไม่มีคนซ้อนก็อยู่สูงสุดไป แต่เวลาเราขับกลับไป มีคนมาซ้อนหรือว่าเราบรรทุกของเยอะ แล้วท้ายมันห้อยลงมา เราก็สามารถปรับตัว preload เนี่ยให้มันชดเชยให้โช้คมันสูงได้เพื่อให้ระยะโช้คมันได้ feel การขับขี่ที่ดีตลอดเวลานะครับ และจุดหนึ่งที่ผมชอบสีล้อนะตั้งแต่ในตัวโฉม 2022 แล้วคือ สีล้อเขาให้ feel แบบเท่อะสีมีความแบบเป็นแม็กซิ่งของรถยนต์มากๆนะแบบมีความเป็นน้ำตาลออกทองๆแบบสไตล์แบบ รถยนต์ผมก็ใช้แม็กสีเนี่ย ชอบมีความชอบเป็นพิเศษกับสำหรับล้อสีนี้นะครับเรือนไมล์ก็ได้ความที่แบบว่าจอ LCD ยาวๆนะครับมีความแบบมีความสีมีความเล่นสีเล่นลายนะครับแล้วดูวัดรอบผมชอบตรงว่ามันเป็น2อันเข้าหากันนะครับ นี่ เห็นนะจะเป็นซ้ายขวาเห็นถึงวัดรอบดูความแบบดุดันยิงความเร็วดิจิตอลตรงกลางนะครับ เป็นดิจิตอลแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจับทิปนาฬิกาอะไรทั่วไปแล้วจุดที่ผมชอบในรายละเอียดตัวนี้นะในรถเล็กอ่ะคนมักจะลืมอะไรนะ ลืมว่าเอ๊ะถึงเวลา service หรือยังนะตัวเนี้ย ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆอีกทีนะครับเขาจะมีเรื่องตัวจับทิปอันนี้ตอนนี้เป็นจับทิปอยู่วิ่งไป35โลใช่ไหมพอเรากดมามันจะมีจับทิปของ oil ด้วยคำว่าจับทิป oil คืออะไร เราจับทิประยะทางของตัวการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสมมติถ้าเกิดเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรา reset เป็นศูนย์เลยเราจะได้ดูได้ว่าตอนเนี้ย เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องล่าสุดไปเมื่อไหร่บางทีชอบบางคนเปลี่ยนทุกพันโล 5,000 โลหรือหมื่นโลแล้วแต่เกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับเราก็สามารถดูได้เลยว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วไม่ต้องมานั่งเดาว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปล่าสุดเมื่อไหร่นะตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ผมว่าดีนะก็มีให้แบบครบๆเลยเวลาเปิดเบาะต้องดับเครื่องนะครับ นี่บริเวณใต้เบาะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ที่แบบ เก็บหมวกกันน็อกผมว่าต้องดูมันอาจจะไม่ได้เต็มใบทุกรุ่นนะครับเต็มใบอาจจะได้เป็นบางรุ่นแต่ครึ่งใบผมว่าได้แต่ได้ใบหนึ่งไหมก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐาน150ที่ไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อะไรอยู่บริเวณนี้มีเขียนให้ชัดเจนเลยว่าแบตเตอรี่กรณีนี้แบบว่าพอด้วยความเป็นกุญแจรีโมทน่ะถ้าคนบอกว่าเอ้ยแบตหมดแล้วจะสตาร์ทรถยังไง ตัวกุญแจเนี่ยเขาสามารถ นี่ดึงออกมาเป็นอย่างนี้ได้ แล้วดูเขี้ยวกุญแจนี่ นี่คือเขี้ยวกุญแจของรถยุโรปเลยนะครับแล้วก็บิด บิดบิดอะไรไปได้เลย ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ ช่วยกัน กรณีที่เราจอดจนแบตหมดนะครับแล้วเรามาดูกันต่อที่ช่องเก็บของนะครับบริเวณด้านหน้านี่จะมี2ช่องซ้ายขวา ลึกพอประมาณนะครับ เดี๋ยวลองด้วย iPhone 14 Pro Max นะครับไซส์ใหญ่สุดของ iPhone ปิดได้นะครับในฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งขวาจะรู้สึกฟิตกว่านิดนึง ต้องจัดเรียงดีๆนะครับ ถึงจะปิดได้ ซ้ายขวาจะช่องเก็บของเขาจะมีขนาดไม่เท่ากันฝั่งซ้ายจะได้เยอะกว่า ฝั่งซ้ายนี่เอามาอีกเครื่องหนึ่งก็ยัดเข้าไปได้นะครับ แต่ถือว่าลึกพอประมาณเลยเพราะว่า iPhone นี่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ในมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นบางรุ่นน่ะใส่ได้แค่ iPhone ไซส์เล็กแต่ iPhone ไซส์ใหญ่ใส่ไม่ได้นะครับแล้วตัวรถเนี่ยยังมาพร้อมกับไฟแบบ Full LED รอบคันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ดูที่ไฟท้ายก่อนเลยนี่ไฟท้ายมีความแบบสปอร์ตมากอะ สปอร์ตแบบ อิตาเลียนจริงๆเลยไฟท้ายประมาณนี้นะครับนี่กำเบรกก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็น LED เช่นกัน แล้วมาดูในส่วนของไฟหน้าครับ มี daytime running light นะครับ อันนี้เห็นเป็น daytime ก็น่าจะเด่นเลยนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่แก้มด้านข้างนะ โอ้โห แต่ผมชอบเองความจะงอยที่มันมีความดุดันตรงนี้จริงๆ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็จะประมาณนี้ อันนี้เปิดไฟสูงนะครับ แล้วตัวมาดูที่ประกับแฮนด์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ประกับแฮนด์เมื่อกี้ที่มีความเป็นอิตาเลียนแล้ว อย่าบอกว่ามีความที่แบบว่าเรียบง่ายนะ ก็ไม่ได้มีอะไรให้มันวุ่นวายนะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ off run กดก็ดับนะครับ แล้วก็ กำเบรกสตาร์ท ในฝั่งขวาคือหมดแล้ว ฝั่งซ้าย อันนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินหรือไฟ hazard พอเรากดปุ๊บไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นคู่ซ้ายขวาเลย เขาน่าจะใกล้มือเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งนิ้วโป้งมือซ้ายนะครับ แล้วก็ มีแต่ ดังชัดเจนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟสูง หรือจะเป็นพาสมือหรือไฟแท็บก็อยู่ที่นิ้วชี้มือซ้ายนะครับ ที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าดีไซน์เฟี้ยวๆแบบนี้หน้าตาแบบนี้ขี่แล้วแบบไปไหนใครก็มองนะครับ ราคาค่าตัวเบาสบายกระเป๋าเหลือเกิน กับราคาค่าตัวเพียง 79,800 บาท
ซึ่งถือเป็นมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในพิกัด 150 ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูในยอดจดทะเบียนปี 2022 เจ้า Malaguti MADISON 150 ทำยอดจดทะเบียนขึ้นอย่างรวดเร็วเติบโตอย่างรวดเร็วถึงขนาดติดอันดับ top 10 เลยนะครับ ซึ่งในปี 2023 ทาง Malaguti ประเทศไทย กำลังทำการขยายตัวแทนจำหน่ายรวมถึงศูนย์ซ่อมบริการ service นะครับ เพื่อรองรับกับรถที่จะไหลเข้ามาในตลาด กับยอดจดทะเบียนที่เติบโตอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปี 2022 นะครับ ใครสนใจอยากดูคันจริง เจ้า Malaguti MADISON 150 ก็สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลย ยังไงวันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ